ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วพี่น้องก็สังเกตดูธรรมชาติก็รู้สึกแปรปรวน ซึ่งเราก็ได้บอกแล้วว่าทุกคนมีส่วนในการทำให้โลกนี้มันไม่น่าอยู่แต่ก่อนนั้นมีกบกลางคืนได้ยินเสียงเวลาหน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เกือบไม่มีแล้วแมลงต่างๆก็หมดไปนกก็หมดไปหลายชนิด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะบางทีมนุษย์เรานี่แหละที่มีส่วนสำคัญในการทำให้มันหายไป ไหนจะเป็นยาฆ่าแมลงไหนจะเป็นปุ๋ยเคมีไหนจะอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับก็ขอให้พวกเราได้อดทนก็หวังว่าปีนี้เราจะมีฝนมีฟ้าที่ดีแล้วก็ทำให้พวกเราทำมาหากินได้ปกตินะครับ วันนี้เราฟังบทอ่าน บทแรก ก็จะบอกว่า พระเป็นเจ้าได้สั่ง ให้เลือกสองคนไว้แยกต่างหากแยกอยู่ต่างหากเพื่อจะได้ส่งไปเทศนาสั่งสอน ก็คือ นักบุญเปาโลและบานาบัสที่จะต้องเดินทางทางเรือเนี่ยไปสู่ไซปรัส นี่ก็จะเห็นวิธีการที่พระเป็นเจ้าส่ง ให้ บรรดาผู้ประกาศพระวรสารไปในสมัยนั้นและทุกวันนี้พระองค์ก็ดลใจให้หลายๆคณะนักบวชก็ดีเป็นพระสงฆ์เป็นซิสเตอร์ ได้ไปในประเทศต่างๆที่ยังมี ประชาชนที่ยังไม่ได้รู้จักพระเป็นเจ้าก็ถือว่าทุกคนที่ยังไม่รู้จักพระเป็นเจ้าก็คือเนื้อนาที่บรรดามิชชันนารีต้องไปประกาศและในเวลาเดียวกันต้องมองดูตนเองด้วยว่าคนที่เป็นคริสตังแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ต้องประกาศจริงไหมครับพี่น้อง ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกมักจะมีผู้ที่ ถือว่าเป็นผู้ นำทาง อย่างเช่นในพระศาสนาจักรของเราเราก็เห็นนบุญเปาโลนี่แหละเป็นผู้ที่ นำทางในการประกาศพระวรสาร ที่ท่านทำ การประกาศได้ผลดีนั้นไม่ใช่เพราะตัวท่านเองแต่เป็นพลังขององค์พระจิตเจ้า และจากจุดนี้เองกิจการอัครสาวกที่เราอ่านเนี่ยเราบอกกิจการอัครสาวกอย่างนั้นอย่างนี้ความจริงแล้วถ้าอ่านจริงๆแล้วเราก็บอกว่าเป็นกิจการของนักบุญเปาโลมากกว่าละมั้งเพราะเนื้อหาทั้งหมดเนี่ย ได้ได้พูดถึงเรื่องของการที่ท่านไปทำงานในที่ต่างๆท่านเป็นผู้ที่เด่นเด่นมากในการ ประกาศเทศนาสั่งสอน แล้วก็ ผลที่เกิดขึ้นก็คือได้ตั้งหมู่บ้านคริสตชนชุมชนในที่ต่างๆจากนั้นก็จะมีคนมา มาเป็นพ่อเจ้าวัดแล้วก็เป็นคนที่ดูแลสัตบุรุษเหมือนทุกวันนี้ ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยของเราเมื่อหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยบรรดามิชชันนารีมาก็เทศนาสั่งสอนโดยไม่ รู้รู้จักเหน็ดเหนื่อยและเมื่อมีชุมชนขึ้นมาแล้วก็คือมีพ่อเจ้าวัดที่มาอยู่นะครับ ด้วยเหตุนี้เองนักบุญเปาโลจึงได้เลิกใช้ชื่อยิวของตนเองเพราะว่า เวลาไปสอนชาวยิวเขาไม่รับอ่ะบอกชาวท่านก็เลยบอกเอออย่างนั้นฉันจะไปสอนคนต่างศาสนาเลยเปลี่ยนชื่อตนเองจากซาโลมาเป็นเปาโลนะครับ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ พระเยซูเจ้าก็บอกว่าเรามาในโลก เป็นแสงสว่างให้แก่โลกตัวอย่างของพระองค์นั้นเป็นที่ประทับใจในรูปแบบต่างๆทั่วไปหมด คนที่ได้ยินเรื่องของพระเยซูเจ้าก็จะอดไม่ได้ที่จะ เห็นว่าพระองค์เป็นผู้นำที่น่าสนใจแล้วก็ที่ประทับใจ ก็มีพระสงฆ์ ที่เป็นพระสงฆ์คาทอลิกได้เชิญ อาจารย์พระคัมภีร์มา แล้วก็ สอนสอนแล้วก็หยิบแบ่งกลุ่มเพื่อจะได้ถกกันว่าเพื่อจะทำอย่างไงให้การประกาศพระวรสารมันได้ผลดี นะครับ แล้วก็ ผู้ที่เป็นอาจารย์ก็มา แบ่งบรรดา กลุ่มต่างๆ เพื่อว่าเวลาที่ ได้ ปาฐกถาหรือว่าได้อธิบายอะไรไปแล้วนี่จะต้องแบ่งกลุ่มเพื่อจะได้ให้คำตอบว่าอะไรเป็นสิ่งที่พวกเขาเห็นว่าเหมาะสม อาจารย์ก็ตั้งคำถามว่ามีอะไรในชีวิตของพระเยซูเจ้าที่ทำให้ท่านเนี่ยประทับใจมากที่สุดเอาแบ่งกลุ่มแล้วก็ให้คำตอบมาปรากฏว่าทุกกลุ่ม หลังจากที่พิจารณาเรื่องพระเยซูเจ้า พูดเรื่อง มหาลาภบนภูเขาก็ดีการถูกเบียดเบียนการถูกทรมานและการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าก็ดี เขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับคนคนจีน ไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่สิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดที่เขาทุกกลุ่มเขียนมาเหมือนกันหมดก็คือฉากที่พระเยซูเจ้าล้างเท้าอัครสาวกต่างหากพี่น้อง ฉากนี้เป็นฉากที่ฝังใจ เพราะว่า พวก พระสงฆ์ที่เข้าไป รับการอบรมนั้น เข้าใจว่าพระเยซูเจ้า ประกาศเทศสั่งสอน ด้วยการล้างเท้าอัครสาวกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น ไม่ใช่แต่ในเฉพาะอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแต่เขาจะต้องออกไปเทศนาสั่งสอนและรับใช้ประชากรของพระองค์ ดังนั้น พระเยซูเจ้าเองก็ มาอยู่ในโลกนี้เป็น ผู้นำทางเป็นแสงสว่างให้ทุกคนที่เชื่อในพระองค์นั้นได้เดินตาม พระองค์มาในโลก เพื่อจะรับใช้ อันนี้ต่างหากเป็นคำที่บรรดาพระสงฆ์นักบวช ที่ทำงานหรือแม้กระทั่ง หน่วยงานต่างๆของพระศาสนาจักรที่มีในวัดของเราจะเป็นพลมารีวินเซนเดอร์ปอนจะเป็นเซราหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เป้าหมายของเขามันจะมีอะไรเด่นแต่ในที่สุดสิ่งที่เหมือนกันก็คือเขากำลังรับใช้ อย่างที่พระวรสารบอกว่าบุตรแห่งมนุษย์มาไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นรับใช้แต่เพื่อรับใช้คนอื่นก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง